เมนูทำบุญวันนี้นะคะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ทำกันง่ายๆค่ะทำในกระทะเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ แม่อ้อยใช้กุ้ง สิบห้า ตัวค่ะ ก็จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตัดพวกขาพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาออกพวกหนวด แล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำเขาออกนะคะ นี่นะคะ วุ้นเส้นแม่อ้อยใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ส่วนตัวนี้จะประกอบไปด้วยขิงหนึ่งแง่งนะคะ แล้วก็จะนำมาหั่นประมาณนี้นะคะ พริกไทยเม็ด หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมจีน สิบ กลีบ แล้วก็รากผักชี สามอย่าง สามเกลอนี้นะคะ เรามาโขลกหยาบๆนะคะ วันนี้พริกไทยดำแม่อ้อยหมดนะคะ ก็ใช้เป็นพริกไทยขาวค่ะ ส่วนใครไม่มีก็ใช้เป็นพริกไทยป่นนะคะ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นคื่นช่ายนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ อันนี้แม่อ้อยจะปลูกเองก็เลยต้องจัดมาเป็นสวนเลยค่ะ ใส่เยอะนิดนึงค่ะ ใส่ผักเยอะๆอร่อยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ ก่อนที่เราจะทำนะคะ เราต้องมาคลุกน้ำซอสกันก่อนค่ะ น้ำตาลแม่อ้อยใส่ไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอย เพราะว่าแม่อ้อยจัดผักใส่เยอะค่ะ ซอสปรุงรส สองช้อนค่ะ ของแม่อ้อยจะไม่ใช้มันหมูนะคะ จะใช้เป็นน้ำมันแทน น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นะคะ ใส่ตัวนี้ค่ะ ซีอิ๊วเพิ่มสีนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ทีนี้เราก็นำวุ้นเส้นลงไปคลุกเลยนะคะ แม่อ้อยขอเติมซอสปรุงรสไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะกอกก็เป็นน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ หรือไม่มีจริงๆก็เป็นน้ำมันถั่วเหลืองค่ะ อันนี้สะดวกค่ะ ไม่ต้องไปหามันหมูให้ยากค่ะ ทีนี้เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ เพื่อจะผัดตัวสามเกลอแล้วก็ขิงค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนละ เราใส่ตัวสามเกลอลงไปเลยค่ะ พร้อมพริกไทยนะคะ พร้อมขิงค่ะ นำลงไปผัดให้หอมก่อนนะคะ ตัววุ้นเส้นที่เราจะใช้ทำนี้เราต้องเป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะ เขาถึงจะอร่อยนะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะเรียงกุ้งลงไปเลยนะคะ นี้เราจะตามด้วยตัววุ้นเส้นค่ะ ขอเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวตัววุ้นเส้นเขาจะต้องดูดน้ำอีกค่ะ เราปิดไว้ก่อนนะคะ ให้เขาสุกครึ่งทาง แล้วเราค่อยมาใส่ผักค่ะ กลิ่นหอมโชยแล้วค่ะ นี่นะคะ น้อยขอกลับนิดนึงค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนนะคะ แต่น่าจะโอเคแล้วค่ะ ชิมรสชาติเบื้องต้นดูก่อนนะคะ แต่น่าจะโอเคแล้วค่ะ รสชาติพอดีแล้วค่ะ พอดีเป๊ะเลย นี่เราก็มาโรยผักเลยนะคะ ผักมาเป็นสวนเลยค่ะ ปลูกเอง นี่นะคะ เท่านี้เองเรียบร้อยละ แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ